สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะวันนี้จะมาเปิดกาชาใหม่ กาชาเคฟ้า and เคลสองสาวรวมร่างซุปเปอร์ไซย่าครับผมนะก็มาดูกันว่าผมจะเปิดได้ไหมครับผมนะกาชานี้นั่นเองที่ผมจะมาเปิดครับผมนะเป็นกาชาที่ผมเล็งมาตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าคุณเธอมาในเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วผมนะเพราะเป็นอะไรที่สวยงามมากภาพอะไรต่อมีอะไรตัวนี้ครับผมนะความสามารถอะไรไม่ต้องไปสนใจครับผมนะคุณเธอสวยเราก็ต้องเปิด what <laughs> มาดูท่าไม้ตายกันเล็กน้อยผมเนี่ยอือหือนี่คือร่างแรก งองอ ค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะทำเล่นไปโอเคแล้วก็มี Active Skill ที่สามารถที่จะ รวมร่างได้ครับผมนะแล้วพอเป็นร่างนี้เน่ก็จะมีท่าไม้ตายใหม่รู้สึกว่าจะเป็นท่าไอติมสองสี เวอร์ชันอัปเกรดเออเหมือนกับตัวเหลืองงออย่างเท่ท่าไม้ตายนี่สวยมากผมนะเคฟราตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวอื่นในกาชานี้ก็จะมีแคปบ้าใหม่ป่ะเนี่ยผมนะแคปบ้า แล้วก็มี unit super attack ด้วยถ้าเกิดว่าอยู่กับเบจิต้าจะเปลี่ยนไปนะขอดูท่าธรรมดาหน่อยดิ ท่าธรรมดานี่ก็ นี่กาลิกันไฟ โอเค ค่อนข้างใช้ได้แล้วเนี่ย ถ้าอยู่กับเบจิต้าจะเป็นท่านี้ผมนะอืม นี่เบจิต้ามาชูด้วยกาลิกันไฟ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วก็บีเดลอีกแล้วผมนะมีโอกาสได้บีเดลอีกรอบ <laughs> ที่ผมเปิดได้แล้วโคคูตัวนี้ผมก็มีแล้วเคฟ้าตัวนี้ผมก็มีแล้วฮิตตัวนี้ยังไม่มีนะให้พูดตามตรง <laughs> ไม่ได้สักที เอออาจจะมีสิทธิ์ได้ฮิตด้วยผมนะแล้วก็มันก็มีกาชาหนึ่งนะคือกาชาซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ครับผมนะซึ่งมีตัวใหม่มาโคตรเยอะเลยเคผมตามไม่ทันไม่รู้เลยตัวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยหน้าตาเหมือนทั้งนี่คือใคร ซูเปอร์ไซย่าก็อดทรังซีโน่อ๋อก็ว่าทำไมหัวแดง ถ้าไม่ตายเป็นยังไงสวยไปดูดิ ว้า รู้สึกว่าโอ้โหโอ้ยเท่นะ เสกดาบโอ้ดาบไม่ยังหล่อเลยเค <laughs> ไอซีรีส์ดราก้อนบอลฮีโร่นี่ก็โผล่มารัวๆครับผมนะแต่ไม่รู้มันจะขนาดนี้แล้ว <laughs> เออมีตัวละครน่าสนใจมากมายนะปังซีโน่ปังซีโน่อะ what เออตัวดีไซน์สวยๆมาบาเลยนะ งอ ปองมุมมิงเลยเกินคุณเธอ นี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> Dark King มาจิคาบูล่า what อือหือดูท่า นี่มันเรื่องดราก้อนบอลหรือเรื่องอะไรวะเนี่ย Final Fantasy แม่งเริ่มแฟนตาซีเข้าไปใหญ่แล้ว อู้คนนี้สาวสวยโรเบรุใครวะ อู้ คนนี้หน้าตาใช้ได้เนี่ย และก็นี้ Supreme Kai of Time ร่างโดนล้างสมองก็ว่าน่าคุ้นๆว่าเหมือนเคยเจอ เอ้คุณเธอโดนล้างสมองครับผมเนี่ย อือหือโหดเลย แล้วก็โคคูตัวนี้ผมเคยเห็นอย่างคุ้นๆอยู่นะ เป็นร่างใหม่ปะ ปึ๊บปึ๊บเน่ อ๋อไอ้พวกนี้พวกตัวเก่าผมว่าผมเคยมีนะ แต่ว่ามันมีร่างใหม่เพิ่มขึ้นมา ในอัปเดตนี้ใช่ไหม แปลว่าก็มีอีกหลายตัวที่ผมจะต้องมานั่งทำมาเนี่ย เพราะว่าผมก็มีหลายๆตัวพวกนี้ตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่มีร่างเปลี่ยน แหม่ ทาลายคาถานารูโตะเช่นเคยผมนะสำหรับทั้งโอ้ นี่ใคร ซูเปอร์ริยาสามโกเทนครูเซโนตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้า อืม โอเค เฉยๆทำไม่ตาย อะ มันต่างกันตรงไหนเนี่ย <laughs> โกฮังอะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มัน โกฮังครูดอะ The fuck โกฮังครูด ก็คือโกฮังรวมทั้งอะนะ ส่วนนี้ก็คือโกเทนครูด What the fuck ซูเปอร์เอดราก้อนบอลฮีโร่นี่แม่งจะรวมให้หมดเลยใช่ไหม <laughs> โกฮังครูด what the fuck แล้วก็มีกาชาแปลกๆอีกเยอะผมนะ อ๋อ แล้วก็มีตอนนี้มี อี ซี เอ Android สองตัวนี้ผมเนี่ยน่าสนใจ แต่ว่าเป้าหมายวันนี้ผมมาคือจะมาหาสาวๆผมนะ เราจะเปิดทั้งสิ้นสาม multi เพราะว่ามันร้อยหนึ่งพอดีมันลดราคานะ เมื่อถึง multi ที่สามมีโอกาสได้ feature จะได้คุณเธอสองคนนี้ไหมก็มาเดียวกัน โอเคไหม ผมไม่ขออะไรมาก ผมได้ย้ายสาวๆมาเข้า มาเข้าใน กล่องสะสม เราจะต้องรวบรวมสาวๆให้ครบทุกคนให้ได้เลยเว้ยวัด เปิดมาได้อะไรไหม เหมือนจะเกลือดูแล้ว โอ๊ะ ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ มันมีร่างแปลงใช่ไหมตัวนี้แม่งอยู่มานานโคตรเลยบาลัดเนี่ย <laughs> เห็นมาแต่ตอนไหนคิดว่าน่าจะมีร่างแปลงแล้วนะ อัปเดตนี้ โอ้ เคลตัวนี้เก่งนะทำเล่นไป มีแล้วใช่ไหม ตัวอื่นเขาได้ร่างแปลงกันหมดแล้วตัวนี้น่าจะได้ไทยดาว ยังอีกอ่ะ อ๋อไม่มันมีร่างแปลงแล้วคือร่างนี้มีตั้งนานแล้ว อ๋อ แต่มันก็ไม่ได้เก่งไงประเด็นเราก็นึกว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไม่มีเนาะเอองั้นช่างมัน เอามา ทำไมดาวมันสีแดงแดงมันแดงขึ้นบ่วะไม่แน่ใจ เออ เหมือนดาวมันแดงขึ้นปกติมันดาวมันแดงนั่นแหละ อู้เบโต้มาผมเนี่ยใช่ไหมดาวมันแดงผิดปกติตัวคิดไปเองเดี๋ยวรอดูรอบต่อไปอีกที ตัวจะเบลอเองก็ได้ไม่ได้เปิดนานโอ้ อ่าบีเดลตัวนี้ บีเดลแดงเลยอ่ะอู้ โอเค <laughs> ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมเนี่ย บีเดลแดงนี่แรงนะรู้กัน ไม่นึกว่าจะได้มาอย่างนี้ผมเนี่ย แต่ว่าได้ตัวใหม่มากกว่า วิทย์นี่แล้วเนี่ย <laughs> เบื่อวิทชิป มาครบทุกร่างมาได้ตลอดนั่นไงเออ อันไหนลองดูอันสุดท้ายครับผมนะมันติดสุดท้ายของผมแล้วไม่ดาวมันก็เหมือนเดิมเออตัวเบลอเองหลอนเองแม่ง เบต้ามารวมร่างไม่แสด มันจบแล้วดวงกูเนี่ย มันเบโต้อยู่แล้วแหละเพราะมันการตีฟีเจอร์ไม่บ่งบอกเท่าไหร่เลย แสด จะได้ไหมครับผมนะสองสาว สองสาวใหม่คอมอน ก็คงมีฟีเจอร์ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ฟีเจอร์ตัวนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว เออ โอ้ fucking shit บีเดลไอตอนที่กูอยากจะเปิดคุณเธอไม่ค่อยอยากจะโผล่นะมาโผล่อะไรกาชานี้เนี่ยฮะจำได้กาชาคุณเธอเปิดไม่ค่อยอยากจะโผล่เว้ย ทีกาชาคนอื่นชาวบ้านเขานี่โผล่รัวๆเลยนะมันไส้จริงแม่งไอ้ โอ้ได้ตัวใหม่ใช่ไหมตกลง ต้องไปนั่งเก็บเพชรมาหาเปิดใหม่อีกโอ้ย ไอโคคูก๊อตนี่มันจะมีตัวที่เท่าไหร่จะพอใจเนี่ยกูร้อยเปอร์เซ็นต์ไปกี่รอบแล้วเนี่ย จำได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วด้วย ได้ฟีเจอร์สองอันนะผมนะดวงดีดวงซวยได้ตัวดีแต่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการอะไรแบบเนี้ย แม่งเอ้ยบีเดลเนี่ยแม่ง ใช่ไหมเออผมได้แค่ตัวเดียวแล้วกว่าจะได้ก็โคตรนานแต่ทีเงี้ยโผล่รัวๆเลยฮะมึงเอ้ย แล้วก็ไอโคคูก็อตนี่เอายังไม่ร้อยเหรอนึกว่าร้อยไปแล้ว ตัวนี้ก็ตัวที่ร้อยหรือเปล่าหรือแม่งเกินมาแล้วนั่นไงเกินมาแล้วยิงด้วยแม่ง <laughs> ฟักเสกไอ้สรุปเกลือผมนะอุตส่าห์มาแม่ง นานๆมาทีกลับมาเกลือให้เห็นอย่างนี้นี่เองครับผมนะเออมันก็มีอัปเดตมากมายนะแล้วผมเข้าเกมมามันก็ได้รับของแจกเยอะเหมือนกันจะว่าไปช่วงนี้เหรียญมีอะไรให้แลก เราแลกอะไรได้ไหมผมยังมีเหรียญเก็บอยู่มั้งจำได้ว่ายังใช้ไม่หมด เออ เหรียญแดงตอนนี้มีอะไรแลกมั้ง เหรียญเขียวเหรียญแดงก็จะมีบีเดลแดงครับผมนะผมทำคุณเธอร้อยเปอร์เซ็นต์เรียงได้อ๋อมีแค่นี้ โอเคเด่น ค่อนข้างน้อยครับผมนะ ช่วงนี้ก็มีอัปเดตมากมายมาผมนะใครที่มีเวลาก็มานั่งเล่นแล้วกันช่วงนี้ผมก็เล่นนู่นเล่นนี่ติดเกมอื่นยาวก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาดราก้อนบอลโดคังเท่าไหร่ผมเนี่ย ก็จะมี อี ซี เอ นี้ผมนั่งเล่นอยู่เล่นไปสิบแปดด่านแล้วก็อันนี้ก็ยังเล่นไม่ครบ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นในสองด่านนี้ครบเดี๋ยวน่าจะไปเปิดได้อีกมันตีหนึ่งก็จะพยายามเหมือนกันแล้วก็มีอีเวนต์ซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ มีตัวนี้ด้วยเหรอ เออตัวนี้ไม่ทำกันนะผมนะใครที่พลาดไป พยายามเก็บเอาไว้ครับผมนะโอ้ คูเลอร์โอ้เท่เว้ย Golden Cooler นี่เท่อยู่ซูเปอร์ฟูก็มี ก็ช่วงนี้อีเวนต์ดราก้อนบอลฮีโร่มาก็พยายามเก็บไว้ผมนะเพราะว่าแม่งมาปีละครั้งเท่าที่ลองสังเกตดู มันมาทีอัปเดตทีแต่ว่ามาปีละครั้งเท่าที่เห็นแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะว้าแจกพวกเพชรพวกอะไรด้วยผมนะก็มาลองดู มีอีเวนต์พิเศษเยอะอยู่แล้วก็มีด่านใหม่อันนี้แล้วก็มีด่านครั้งแดงโอเคแล้วก็มีนี่ผมใน อี ซี เอ Double Grace แอล อาร์ ซึ่งผมยังไม่ทำเลย ไอ ดี ใหม่ยังไม่ทำเลย <laughs> เออแต่ว่า ไอ ดี เก่าที่ทำไปแล้ว X Team Z ปังนี่ไปนานแล้ว <laughs> ทำไปนานแล้วผมนะยังอยู่ ชั่วไป Super Battle Road อันแรกนี่มีด่านใหม่ใช่ไหมเออผมยังไม่เล่น มันจะมีด่านใหม่แล้วก็ตัวใหม่แจกใช่ปะแหม แอล อาร์ ใหม่มาแล้วมาตอนไหนวะอาจจะมานานแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าอัปเดตนี้หรือเปล่าผมเพิ่งจะมาเห็นมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจโอเคถ้าผมมีเวลาผมจะมาไล่เล่นแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งเป้าหมายเปิดอันนี้ให้ได้ก่อน เปิดสาวๆให้ได้ครับผมนะเพื่อมาใช้เพื่อความชื่นมื่น <laughs> โอเคผมนั่นคือการเปิดกาชาสาวๆไม่ได้ได้แต่บีเดลเนี่ยคุณเธอตอนกาชาคุณเธอแม่งไม่โผล่ตอนนี้โผล่รัวตัวนายจิตใครชอบคลิปนี้ดูไกด์ให้แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานของผมนะถ้าเกิดใครดูผมเล่นเกมนี้อีกไวๆก็ลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิว